เคยได้ยินเรื่องการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สวนกระแสคนทั้งโลกไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องของบริษัทหนึ่งที่กล้าทุ่มเงินมหาศาล 250 ล้านดอลลาร์เลยนะ ในช่วงเวลาที่ใครๆก็พากันกลัว นี่แหละครับ พาดหัวข่าวที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ BitMine ไม่หวั่นตลาดหมี ทุ่ม 250 ล้านดอลลาร์ กวาดซื้อ Ethereum เพิ่มเข้าคลัง โอ้โห อ่านแค่นี้ก็เกิดคำถามตัวโตๆเลยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงกล้าทำอะไรแบบนี้ ในขณะที่คนอื่นเขาวิ่งหนีกันหมด เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ทำเอาหลายคนต้องอึ้งกันก่อน 250 ล้านดอลลาร์ คือมันเยอะขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ เงินก้อนนี้เนี่ยเอาไปสร้างตึกสูงๆได้สบายๆเลยนะ แต่ BitMine เขาเอามาใช้ลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิทัลในครั้งเดียว โอเคครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะรอยการเคลื่อนไหวทางการเงินครั้งใหญ่มหึมาครั้งนี้กันดีกว่า เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่การซื้อขายธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นการประกาศจุดยืนอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากๆเลย หัวใจหลักของเรื่องนี้เลยนะ มันคือการซื้อขายแค่ครั้งเดียวจริง ๆ ครับ แต่เป็นการเข้าซื้อ Ethereum ซึ่งก็คือสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกรองจาก Bitcoin พูดง่าย ๆ เลยก็คือ พวกเขากำลังเทหมดหน้าตัก เดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตของเทคโนโลยีตัวนี้เลยล่ะ แล้วคำถามคือ ใครกันล่ะ คือผู้เล่นใจถึงที่อยู่เบื้องหลังการทุ่มเงินมหาศาลครั้งนี้ ไปดูกันครับ ผู้เล่นหลักๆ ในเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ 1 เลยคือ BitMine นี่คือบริษัทผู้ซื้อ 2 คือสินทรัพย์ที่เขาซื้อ นั่นก็คือ Ethereum และ 3 อันนี้สำคัญเลย คือการกระทำของเขาครับ คือการซื้อเก็บเข้าคลังของบริษัทเลยนะ ไม่ใช่แค่ซื้อมาขายไปเพื่อเก็งกำไรระยะสั้น ซึ่งมันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ มันบอกถึงความเชื่อมั่นในระยะยาวแบบสุดๆ และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันพีคที่สุด มันน่าตื่นเต้นที่สุดเลย ไม่ใช่แค่อะไรที่เขาซื้อนะครับ แต่คือเมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจลงมือซื้อ โอ้โห มันคือการเดินหมากที่เรียกว่าสวนกระแสของจริงเลยครับ แล้วอะไรกันล่ะ ที่ทำให้การลงทุน 250 ล้านดอลลาร์ในครั้งนี้ มันถึงได้ดูแปลก ดูไม่เหมือนใคร ดูสวนทางชาวบ้านขนาดนั้น คำตอบนะคะมันซ่อนอยู่ในคำสั้นๆคำนี้ครับ ตลาดหมี หรือที่เรียกกันว่า bear market มันคือช่วงเวลาที่บรรยากาศการลงทุนเนี่ย โอ้โห เต็มไปด้วยความกลัวเลยครับ ราคาของสารพัดสิ่ง ทั้งหุ้น ทั้งสินทรัพย์ต่างๆ เนี่ยพากันดิ่งลงเหว แล้วคนส่วนใหญ่ทำไงครับ ก็พากันเทขายทุกอย่างที่มีในมือเพื่อเอาตัวรอดกันทั้งนั้น ลองดูภาพนี้เทียบกันชัดๆเลยนะครับ มันคือภาพสะท้อนที่แบบโคตรชัดเลย ฝั่งซ้ายเนี่ยคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันในตลาดหมี สรุปสั้นๆ คือ หนีครับ เทขาย ไม่มั่นใจ เลี่ยงความเสี่ยงทุกอย่าง แต่หันมาดูสิ่งที่ BitMine ทำทางขวาครับ ตรงกันข้ามเลย พวกเขากำลังวิ่งเข้าใส่พายุครับ เข้าซื้อแบบดุดัน ท่ามกลางความกลัวของผู้คน มันคือการเดิมพันที่สวนทางกับคนทั้งโลกของจริงเลย การกระทำที่มันสวนทางเบอร์นี้ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันแล้วล่ะครับว่า เอ๊ะ นี่มันคือการพนันที่บ้าบิ่นสุดๆ หรือว่ามันคือการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นกันแน่ เรามาลองตีความจุดยืนของพวกเขากัน วลีเด็ดจากพาดหัวข่าวเลยนะครับ ไม่หวั่นตลาดหมี คำนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆนะครับ แต่มันคือการประกาศสงครามกับความกลัวเลย มันเหมือนการตะโกนใส่หน้าตลาดว่า ในขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งหนีเอาตัวรอดน่ะ เรานี่แหละจะวิ่งเข้าชน ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี่ มันไม่ใช่แค่การทำธุรกรรมธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนไปทั่วทั้งวงการ เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อมั่น และวิสัยทัศน์ในระยะยาว ที่สามารถมองข้ามหมอกควันแห่งความกลัวในปัจจุบัน ไปเห็นอนาคตที่สดใสกว่าได้ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายครับ คำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ ว่าการกระทำของ BitMine ครั้งนี้ มันคือวิสัยทัศน์ของคนที่มองเห็นอนาคตก่อนใคร หรือมันจะเป็นแค่การคำนวณที่ผิดพลาดครั้งมโหฬารที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก เรื่องนี้คงมีเพียงอนาคตเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบกับการเดิมพันมูลค่า 250 ล้านดอลลาร์ครั้งนี้ได้